ไก่น้อยในเยอรมันสวัสดีค่ะทุกคน นอนตื่นก็หิวเลยนะคะวันนี้ มาค่ะ กินหมูกระทะกันค่ะทุกคน ไก่น้อยใส่ชีสนะคะ หมูกระทะเหลือตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ พากันกินตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วก็มันเหลือ ไก่น้อยก็เลย มาต่อตอนเช้าค่ะ <laughs> ยังไม่มีใครตื่นเลยนะคะ ลูกสาวก็ยังไม่ตื่น สิบเอ็ดจะสิบสองโมงแล้วค่ะ แต่ไม่มีใครตื่น มาค่ะ มากินเป็นเพื่อนไก่น้อยค่ะทุกคน บรรยากาศมันได้ ช่วงนี้หิมะลงเยอะมากค่ะทุกคน อากาศมันหนาว น้ำจิ้มไก่น้อยใช้เป็นน้ำจิ้มอันนี้นะคะ อร่อยดีค่ะ นี่ค่ะน้ำจิ้ม ตื่นนอนก็คือหิวเลยค่ะ วันนี้ไม่ได้ทำงานนะคะ เพราะว่า วันอาทิตย์ค่ะทุกคน ลูกค้าก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ มันเป็นช่วงค่ะ เหมือนกับว่าเขาเสียภาษีอะค่ะ ฝรั่งเขาเสียภาษีปี ปีใหม่อะ เพราะว่าภาษีเขาเยอะเนาะ เขาก็เลยไม่ ไม่ค่อยมานวดกันค่ะ เงียบมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ มีวันละสามคนสี่คน สามีก็ไม่อยู่ ไปดื่มกาแฟกับเพื่อนค่ะ นางตื่นนอนมานางก็ไปกินข้าวกับแม่นะคะ กินข้าวเสร็จแล้วก็มาบอกเมียว่าจะไปหาเพื่อนไปกินกาแฟ ไปเลยค่ะ ฟรีสไตล์ค่ะ เมียก็หากินนี่แหละค่ะ มาค่ะทุกคน ย่างร้อนๆแล้วก็นั่งดูหิมะตกค่ะ ริมหน้าต่างหิมะตก อืม อร่อยค่ะ ใส่ชีสนะคะไก่น้อยชอบค่ะ ชอบใส่ชีสค่ะ อืม กินค่ะทุกคน อากาศหนาวๆไม่ต้องหมูกระทะค่ะ ปีนี้หิมะตกเยอะค่ะ หิมะตกเยอะมาก ปูอัดก็มีนะคะทุกคน แต่น้อยเอามาย่างค่ะปูอัด เมื่อวานนี้ก็กินกันทั้งสามีทั้งลูกเลยค่ะ แต่ทำเยอะกินไม่หมด เนื้อหมูเกือบสามโลค่ะไก่น้อยเอามาหั่น <laughs> อืม อร่อย ตับนะคะไอเนี้ย ตับอ่าวัวค่ะ อืม ไก่น้อยหมัก หมักใส่ น้ำมันงาแล้วก็ใส่ไข่ มันเลยนุ่มค่ะแล้วก็ใส่อะไรเขาเรียกอะไร อีกตัวหนึ่งอะ ผงฟูอะค่ะ มันเลยนุ่ม อืม ใส่ชีสด้วย เห็นไหมคะ ปูอัดก่อนค่ะ อืม ลูกค้าเงียบอาทิตย์หนึ่ง แล้ววันเสาร์ ลูกค้าเยอะค่ะ ลูกค้าเจ็ดแปดคนวันเสาร์ ลูกค้ารอบสิบโมง ชนกัน ไก่น้อย ไก่น้อยก็รับลูกค้าแล้วทีนี้สองผัวเมียน่ะเขามาเขามาด้วยกันไก่น้อยก็คิดว่าเขาจะนวดด้วยกัน เสียงข้างนอกนะคะทุกคน ไก่น้อยนึกว่าเขาจะมานวดด้วยกันค่ะ ไก่น้อยไม่ได้ถามค่ะด้วยความสับเพร่าเพราะว่าเขาเดินกันมาสองคนเนาะแล้วเขาบอกว่าฉันมีนัด สิบนาฬิกา แล้วทีเนี้ยแล้วมันมีลูกค้ามาอีกแล้วคนหนึ่งอ่ะ ไก่น้อยก็เลยขอโทษเขาแล้วไก่น้อยก็เลยนัดให้เขามา บ่ายสามโมงครึ่งค่ะทุกคน เพราะไก่น้อยคิดว่าเขาจะนวดเป็นคู่ แล้วไก่น้อยก็ให้ผู้ชายเข้าไปหนึ่งใบเพื่อเป็นการขอโทษเนาะ เพราะว่าลูกค้าใหม่ลูกลูกค้าแบบว่าเขาไม่เคยมาเป็นลูกค้าใหม่ ไก่น้อยก็เลยกลัวเขาเสียใจ ไก่น้อยก็เลยให้กุชชายเข้าไปค่ะห้าสิบยูโร กุชชายนี่ก็คือเหมือนกับว่า ใบชั่วโมงนวดนะคะหนึ่งชั่วโมงนวดหินร้อน แล้ว รอบสิบสองก็ไม่มา นวดคู่นัดมา จองมานวดนวดคู่ค่ะ แล้วไม่มา สิบสองครึ่งไก่น้อยก็เลยโทร เลยโทรไป ไม่รับค่ะลูกค้าไม่รับ โทรมาโกหก ไก่น้อยก็เลยโอ้เสียดายจังเลยเสียดายลูกค้าคู่ รอบสิบห้าถ้ารู้ว่า รอบเที่ยงไม่มา ไก่น้อยให้ลงรอบสิบสองแล้วไก่น้อยคิดว่าแบบนี้เนาะก็คือโอเคไม่เป็นไร แล้วลูกค้ารอบเที่ยงไม่มาก็คือรอบบ่ายสอง บ่ายสองก็คู่ค่ะทุกคนก็มา พอนวดเสร็จ สามโมงครึ่ง ก็มา คือว่ามา สองคนผัวเมีย สรุปก็คือนวดคนเดียวค่ะทุกคน มาส่งเมียค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ความผิดของลูกค้าแต่เป็นความผิดของเราเองเราไม่ถามเขา เพราะว่าไก่น้อยรีบไงคะเพราะว่ารีบรับลูกค้าเอาลูกค้าเข้า ไก่น้อยยังเข้ามาสองคน ไก่น้อยนึกว่าเขาจะนวดสองคนค่ะทุกคน ที่ไหนได้นวดคนเดียวค่ะเสียผู้ชายฟรีๆ ห้าสิบยูโร คุยกับลูกสาวอยู่ ว่าเราก็ไม่ได้ถามเขานะลูกเนาะว่าเขาจะนวดกี่คน ลูกสาวก็บอกว่าแม่เขามาสองคนก็คงจะนวดสองคนนั่นแหละว่า ลูกสาว ก็เลยว่า ไม่เป็นไร ให้เป็นบทเรียนไปค่ะคราวหลังเราก็จะต้องได้ถาม ก็คือเมื่อวานก็คือแบบทำงานแบบไม่โอเคเลยค่ะ ไก่น้อยไม่โอเคเลย ใส่ชีสค่ะ ลูกค้าก็ไม่ค่อยมีแล้วมามีวันเสาร์วันเดียวก็ทำงานแบบ ผิดพลาดอีก ก็เลยแบบ คุยกับลูกสาวว่าไม่เป็นไรลูก คราวหน้าเอาใหม่ ให้มันเป็นบทเรียนกับเราไป ไม่เป็นไร ซื้อ ซื้อความโง่ค่ะทุกคน เพราะว่าไก่น้อยมาอยู่เยอรมัน เข้าปีที่สี่ ไก่น้อย ทำงานกับร้านนวดเขาเป็นลูกจ้างเขาไม่ถึงปีค่ะไก่น้อยตัดสินใจมาเปิดเอง ดูค่ะทุกคนดูชีส ไก่น้อยจะต้องผ่อนไฟ ดูค่ะ มันหอมค่ะ ถ้าเราใส่ชีสนี่มันจะหอมค่ะ โอเคค่ะทุกคน คลิปยาวแล้วนะคะไก่น้อยขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไก่น้อยได้ทำคลิปไว้ให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะสวัสดีจ้า